กูสิซื้อเนื้อมาก่อยกินแซ่บๆเดี๋ยวกูค่อยไปกูสิพาไปบ่กูจะไปมื้อนี้ กูจะไปมื้อนี้ กูมันมีอาถรรพ์หยังนะอุ๋งอิ๋งนั่นเมื่อคืนแหวงเอ้ยกูเมื่อยแม่กูสิตาย มากูมาเปิดเบิ่งรูปนี่นะเนี่ยเบิ่งในโทรศัพท์แม่มีมือทุกท่า
บ่
มีแห้งขึ้นบ่
แล้วว่ามีแห้งมีแห้งขึ้นบ่ตายดอกว่ะไปแท้ว่าสิมันเพิ่นอาจสิไปปังกูเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เออ
ปังกูแม่ก็สินำปังกูบ่มื้อนี้
กูมือแรง
โอ้ยเกิดมาเป็นคนบ่เคยสิ
บ่ยังบ่ทันนั้นตอนนั้นเรามาบริจาคอัน
จ้ะ
กฐินนำเราซื้อเลขนำผู้หญิงเนาะเราว่า
โอ้ ยบ่
อืม
ชีวิตก็จังดีขึ้นพุ่นน่ะเรื่องมองอันนี้ฮู้จักผู้หญิงชีวิตก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้ว
เออ ไกลยังวะ อีหยัง อีนางมันมีอาถรรพ์อีหยังกับแม่ก็จนว่าเนาะเฮาสิตายว่าบ่กินข้าวเที่ยงนำดูแต่
อยู่สกลพุ่นเด้ อยู่สกลพุ่นเด้ อืม
ไปปัดลงสีปัดขี้หยังหยังหยังมันก็เมื่อยเนาะ
อืม
ใจสิขาดเขาแม่ หลานมามันก็เฮ็ดยำเฮ็ดหยังให้ย่ากินให้มีแห้งว่ามันก็กินบ่ปากเข้าไปกินกินพ่อกูไปนอน
เออ
คนสิตายมันเมื่อย เปิดโทรศัพท์ขึ้นจังได๋เจ้าหูมีแห้งขึ้นแม่นี่
บ่ได้ยอกแม่นบ่จ้ะ
มันเลยโยก
นี่เพิ่นก็ยังฮู้น่ะแม่ตำรวจยงบอกเพิ่นยังว่านั่นๆๆพูดนั่นเพิ่นยังฮู้จักอยู่
โอ้
นี่เครื่องนี่ลูกเอามาให้มันใส่บ่ดีได้
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้าแม่นเสี่ยวสาวพูนบ่
บุญเออ
โอ้ยแม่น
เสี่ยวกัน
เคยว่า
ข่อยสงสัยอยู่เพราะว่าคือแม่นก็ว่า
เฮ็ดเรื่อยอยู่นี่ โอ้ยอีหยังเนาะว่ะ
เออ เจ้าก็ยังงามคือเก่าอยู่เนาะ
โอ้ยสาธุ
บ่เห็นเจ้า
งามใจคน70เข้า80ไป70กว่าไปแล้วเนาะนาง
บ่เห็นเจ้าแต่โดนเด้บ่เห็นเจ้าแต่โดนก็ว่าเจ้างาม
แม่น ขอให้งามตลอดจนคน70กว่าไปแล้วเนาะนาง
เจ้าน่ะสาวพูนน่ะ
งามขาวงาม
โอ้ย
ตาเรายัง
อันเป็นจั่งใด
นี่เอากันบ่นี่ก็หันเพิ่นมีรหัสบ่นางเปิดเบิ่งเด้อนี่ของแม่มีแต่อุ๋งอิ๋งตั้งแต่ผู้น้อยๆเฮาเบิ่งเนาะ
เออ
แต่เพิ่นเข้าโรงเรียนเพิ่นครูอีหยังเพิ่นครูตั้มครูหยังมีหมดรายการนี่แม่อัดไว้
อืม
เออ
หมดในโทรศัพท์นี่ ลูกเอาโทรศัพท์มาให้ได้แม่ก็เฮ็ดเนาะลองฝึกลองเฮ็ดเบิ่งนะแม่อุ๋งอิ๋งมีอาถรรพ์อีหยัง แม่เมื่อยแล้วแม่สิตายมาเปิดเบิ่งเพิ่นจังฮู้มีแฮงขึ้นว่าจังซี่เนาะนี่ๆๆๆผู้ใดบุเอาส่งมาให้แม่นี่น่ะแม่เปิดตัวนี้ไปบ่อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ไปแซ่ไป
นี่ บ่ อ๋อ
นี่ล่ะแม่เห็นโลดเพิ่น
ค่ะ
นี่ถ้าอีนางกันหันไปบ่หยาจะอายเพิ่นแน่ว่าบ่ต้องอายเฮาบ่ได้ไปลักเพิ่นเนาะ
ตายสิอ้ายหยังผู้ใดเขาก็มาแซวอู้แถวบ้านบัวบ้านใดบ้านใดเขาก็มา
เออ เออแม่นบ้านเฮาบ่ค่อยมาดอกบ่ฮู้จักเพิ่นย้านแม่น้อยด่าเพิ่นว่า
อืม
นี่ค่ะ
ไปพระกสิดา
บ่เพิ่นสิบ่หันมานะ
พระสิดาเฮ็ดหยัง
เอออย่าไปเด้อเพิ่นว่า
มัก
แม่น้อย
มีหยังมีแต่เขา
มักอุ๋งอิ๋งบ่แม่
สิด่าเพิ่นว่า
หาให้กินก็มีหยัง
มักอุ๋งอิ๋งบ่
ฮะ แม่มักอุ๋งอิ๋ง
แม่น่ะ
แม่มีตั้งแต่รายการตั้งแต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นร้องเพลงเพิ่นอายเนาะเพิ่นจังซี่เนาะตั้งแต่อยู่โรงเรียนพุ่นบ้านอุบลพุ่นนะเพิ่นถ่ายมานะหั่นแม่เริ่มมันจะพูดเลยได้
ค่ะ ค่ะ อืม
รายการผู้ใดผู้ใดแม่ฮู้หมดติ เอิ้นดีเจอีหยังเพิ่นน่ะนาง
อืม
ตอนนั้น
น้ำยืนน้ำหยังเพิ่นน่ะนะ
ยืน เออ
แม่มีหมดในโทรศัพท์แม่แม่เฮ็ดไว้แต่ว่าแม่บันทึกบ่เป็นปานใดนะเพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดเนาะ
อืม ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้ย้านไปถูกด่าเขา
<laughs>
แม่กดแต่แชร์ไว้ซื่อๆในโทรศัพท์นี่
สุดยอดค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง
นางแม่กดแชร์ซื่อๆบ่แม่น
แม่เป็น FC อีหลาเด้นี่
บ่
มาบ่ทันเนาะเขาแจกเสื้อว่าซั่นว่า
บ่ เปิด
เออ
แม่แชร์ทุกรายการ
เอากันไปว่าซั่นคน
ค่ะ
สองโต๊ะ
พอไปรับรางวัลอีหยังสองอันนั่นนางกับพ่อโจ
รางวัลคมชัดลึก
บ่นั่นก็แม่อัดไว้คือกัน
อวอร์ด บ่
บัดนี้ก็พออีหลาบ่พาพอนี่เพิ่นพาพอรวยกว่าเนาะแม่ก็อัดอีกได้
อืม
บัดนี้แม่โอ๊ยจังถ่ายได้นำไปเรื่อยๆท่า
มันมีแก้วบ่แอว
ค่ะ
เออ
นี่มากินน้ำ
ค่ะ
แบบใดคนที่ผู้หญิงมันยิงพารวยน่ะนะ
แม่นาง นี่มากินน้ำส้มไว้
ค่ะ
เขาฉีดรามา
แก้วพลาสติกหั่น
ตัวนั้นแม่เขาปกป้องดีเนาะ
ค่ะ
เขาไปคนด่าอุ้งอิงแต่คนน่ะ
ค่ะ
เขาบอกเลยตัวแม่ก็เบิ่งจนดึกดื่น6 ทุ่มถึงตี 1ตี 2คนตาคนน้ำตาเอียงคนตาดำคนตาดำ
คุ้มตาดำ
ตา
ขอบ
แม่เปีย
ดำ
ตาดำ
เออแม่ไห้น้ำก็ไป มันบ้าอีหยังเนาะแม่ก็มาพิจารณาเจ้าของเนาะ
ขอบตาดำ ขอบตาดำก็คืออันพวกนอนดึก
แม่ เออ เออ
เออเบิ่งหลาย
แม่นี่ตี 1น้องมือ
ๆค่ะ
เบิ่งหลายแล้วขอบตาดำ
เบิ่งแต่นี่ตีรายการนี่ตีบ่เบิ่งรายการอื่นเบิ่งแต่ละคนหญิงลูกเดียวแล้วก็สาธุเด้อลูกให้ปังๆเด้อลูกให้รวยๆเด้อลูก น้องให้มันมีชื่อเสียงเนาะแม่ก็ว่าเนาะแม่ให้แต่พรเพิ่น
นี่
ค่ะ
ว่าในใจเจ้าของแล้วว่าผู้เดียวเนาะ
เพิ่นบาโลดมาบางเช้าเขาก็เริ่มมาผูกแขนกัน
โอ้
คนหลายบ่หันเขาเมื่อหมด
บ่
เออ
โอ้เจ้าก็สิซื้อเลขแล้ว
มันถือเด้มันได้แสนกว่านี่
ซื้อแล้ว
พอจะไปเอามันก็ถือแล้ว
น่ะเห็นบ่ นึกว่าดวงดีว่าซั่นเนาะ
แม่มานี่แม่สิโชคดี
จ้ะโอ้สาธุลูกให้โชคดีแม่ก็จะไปทำบุญดอกแม่เห็นเพิ่นไปทำบุญดีแล้วแม่ก็อยากไปอย่างซั่นนะ
อีหลีค่ะ ค่ะ
เพิ่นไปวัดบ้านละยอกแม่ก็เห็นได้นะพ่อใหญ่อย่าง
แม่นค่ะ
นี่ล่ะเขาส่งมาจังใดแม่เปิดเห็น
แม่นค่ะ
ไปบอกคนเขาอาจารย์สอนเนาะแม่ก็เห็น ไปทุกวัดแหละแม่เห็นเลยไปวัดแถวนี้แถวนี้แม่มาอยู่ได้นี่แม่เบิ่งตลอด
ค่ะ
โอ้ยจะมาตีให้ แม่ก็ไปแต่วัด
<laughs>
แม่ไป
ถ่ายวิดีโอได้ไหนไหมอ่ะ
แม่เดี๋ยว นี่นี่ฮะ
ถ่ายวิดีโอ
นี่นี่นี่แล้วนี่แม่เอาฝ่ายมาเพราะว่าแม่ไป
เดี๋ยว
จับหลวงปู่แม่วัดไปวัดธรรมกาย ฝ่ายเพิ่นจับหลวงปู่ที่เพิ่น
อืม
หยังนะเพิ่นแห่ รูปภาพที่รูปอีหยังนะเพิ่นปั้นรูปทาบทองอ่ะนะหุ่นทองนั่นเพิ่นแห่มีแต่พวกเจ้าของเงินล้านแม่ก็ได้ฝ่ายนำเพิ่นมาเนาะแม่เออโอ้ยแม่ว่าแม่อยากได้เด้ฝ่ายร่ำฝ่ายรวยแม่ว่าเนาะให้ไปไว้ไปขวนหงในแม่ว่างี้
อ๋อจ้ะจ้ะ จ้ะ เนี่ย
โอ้ยจะมาผูกแขนในองค์เองเด้แม่ก็ว่าผู้เดียว
อุ๋งอิ๋งก็ ตั้งกองกฐินค่ะ
บ่
วันที่4-5 พฤศจิกายนเนี่ย
โอ้ยสิไปวัดมัน
แม่น
โอ้ย
บ้านนกคูเนี่ยค่ะ
วันที่ 4นั่นแม่ก็ สายบุญหมู่แม่สิพาไปเพิ่นได้แม่สิได้มานำเนาะ
น่ะ
เพิ่นนี่บ่สายบุญวัดธรรมกายเพิ่นมีกฐินมาหมู่แม่ก็สิไปืสายบุญนำเพิ่นจังซี่นะลูกแม่ก็อยากไปทำบุญ
อ ม อ
แม่ก็บ่ได้หลายดอก10
ืม
20เนาะเฮาก็คนมันบ่หลายคือเพิ่น
จ้า มันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จ้า
การเฮ็ดบุญเขาบ่ได้บังคับ
เพิ่นเฮ็ดบุญสกลอันไหนบักสกลบักสายันเฮ็ดบุญพุ่นเพิ่นพาแม่ไปวัดถ้ำสะออกสะโอนทำได้เพิ่นพาแม่ไปเนาะแม่ก็แต่ซอยเพิ่นดอกผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นน่ะมีเงินเนาะนางเฮาก็ได้คนละ100
ค่ะ
200จังซี่นะลูก
ค่ะ
สกลเพิ่นซื้อทองหนัก5 บาทจังซี้ล่ะลูกเพิ่นไปรอพระอยู่ถ้ำเพิ่นวัดถ้ำสะโอนถ้ำเพิ่นว่า
ค่ะ
นายล่ะให้แม่ กอแขนกอขาไปนำแหน่ลูกแม่ก็ซอยเพิ่นแหน่เนาะมันบ่หลายคือเพิ่น
ค่ะ
โอ้ยแม่อยากทำบุญยังว่ายังจะไปก็ไปจะเฮ็ดจั่งใดดอก
นี่เด้เพิ่นตั้งกองกฐิน
คนค่ะ นั่นติโอ้ยเฮ็ดไว้แล้ว โมทนาบุญนางมีเงินมานำบ่ล่ะนางซอย
มาแล้วก็มาเลย
พูดจังได
บ่เป็นหยังยกมือ
ยกมือสาธุใส่เด้อ
ยกมือ
เตรียมมา
ยกมือสาธุก็ได้บุญแล้วแม่
ว่าแม่ว่าสิไปชวนอันปู่แหวงเพิ่นน้องชายหลานนั่นแม่ก็เลยว่าคืออาบน้ำแม่ย่านบ่ทันเพิ่นสิไปปังกูเพิ่นว่าเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นว่า
ค่ะ จ้ะ
อันบ่ว่าสิไปเองจังเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาหาเอารถเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นจอดอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปดอกเพิ่นสิว่าเพิ่นว่า ผู้ใดสิว่าเฮาบ่ได้ไปลักไปลู่ไผน้อเฮาไปด้วยใจเฮาฮักก็ว่า
แม่นค่ะ
จ้า สาธุเด้เป็นจังบุญแน่สิได้มาดูๆเด้อแบบ
ค่ะ
วันเด้เว้าแล้วก็ได้
ไม่ใช่บันบัว
บ่ม่วนนำเพิ่นทำบุญนั่นน่ะบ่หยังดอกม่วนนำอุ้งอิง
ไม่ใช่บันบัวแล้วก็มาดูตัวเรามาดูถึงทำไม่ใช่บันบัว
เออ บุญมาเทื่อบ่ล่ะเสี่ยวมาบ่แม่อีหน่อยมาบ่
ฮะ สาบุญบ่
เออมาบ่
เรามาอยู่หั่น
บ่
เออ
ตัวละขึ้นฮอดว่าซั่นเนาะมื้อแท้ล่ะนี่วันที่26เพิ่นว่าสิมาพักอยู่บ้านเปิดเห็นมื้อเช้านี่ไปนางนางพาแม่ไปแน่ว่าที่แรกชวนมื้อทิศเพิ่นน่ะแม่ผมสิไปส่งแม่ฮอดหันแม่บ่หันเข้าไปเด้อเพิ่นว่าเนาะลูกว่า
จ้ะ
เออ
โอ้ยพาแม่ไปฮอดไสแม่ก็สิย่างเข้าไปเองดอกแม่บ่อยากอายดอกแม่ว่าเนาะบ่ได้ไปอีหยังเพิ่นแม่ไปด้วยความจริงใจด้วยความฮักกันแพงกันก็ว่าจังซี่เนาะ แม่นอนบ่หลับมื้อคืนอันเพราะว่าแม่เมื่อยแล้วแล้วก็มันเป็นหยังมันคงเศร้าเมื่อย
ค่ะ
มีปาฏิหาริย์อีหยังก็ว่าจังซี่ ไปไปไปอยู่บ่ได้ดอกต้องไปแล้วว่า
ความในใจของ FC
ไปนางคือว่าพอเพิ่นไปปางกูแล้วโอ้ยยากว่าเนาะ
เพิ่นเปิดเบิ่งรูปอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็มีแรงขึ้นมานะคะ
เออมันมีแฮงขึ้นแม่นางคือเฮาสิบ่ตายนะ
โอ้
เออมื้อคืน กินข้าวกับลูกว่าสิตาย เมื่อย เมื่อยดิบ่คุยกับไผถามลูกเป็นหยังบ่คุยบ่เว้าฟ้าวกินฟ้าวกินฟ้าวไปนอน
เนี่ยความในใจของ FC นะคะ
ไปก็ไปเปิดปึ๊บเลยแม่อุ้งอิงว่ะเออ
ดันด้นมาเลยอันตั้งใจมาเลย
เออตั้งใจมาเลยมันก็ม่วนน้ำใจแต่เฮามันมีแฮงจังซี่เนาะมันคือมันไม้ออกอันความเมื่อยแต่เฮาน่ะ
อืม ค่ะ ดีแล้วค่ะดีแล้วมาฮอดแล้ว
เออ จังว่าหยังมีอาถรรพ์อีหยังก็บ่รู้จักว่า
ค่ะ
แม่ก็ไป ไปอยู่ว่าหลายที่หลายทางมันบ่เป็นแบบนี้เนาะเฮานี่มันคือฮอดกันบ่
<laughs> ค่ะ
คนเฒ่าเป็นบ้าพุ่น
พ้อกันใหม่ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ้าก็บ้าที่ละบ้าลูกบ้าขึ้นฮอดกันเนาะเฮ็ดจั่งใด
เดี๋ยวป้านางจัดข้าวให้
ผู้ใดบ่ไปก็สร้างติยังว่าแม่สิไปว่าเออ
ในบ้านนี่กันตัว
หัวหน้าพ่อเอก
เขามา
ลูกพี่พ่อเอกเพิ่นกินข้าวก่อนนะคะ
เพิ่นได้เสือไปเสือเขาไป
เออ
เพราะว่าทางนั้นเพิ่นกำลังไปวัด
แพงบัดนี้เขาย่างใส่ไปอ้า
เออ
กันค่ะ
จั่งซั้นติ
เสือก็ได้บ่ได้แพง
มันก็อยู่ที่ใจเฮาเนี่ยเนาะความคิดฮอด
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะความในใจจาก FC
เอ้ย
บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ เพิ่นมา
บุญเฮาดวงเฮาบ่
นะคะ
คือ เพิ่นไปเพิ่นลำอีหยังนะนางอยู่สากำแพงคืออยู่หยังนะศรีสะเกษนั่น
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ แม่ค่ะ อุทุมพร
บ่
วัดสันกำแพงใหญ่
งามว่าซั่นเนาะ นั่นแม่ก็แชร์คือกันแล้ว
เนี่ย
งาม
ทันสมัยแฮง
เออ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่ละถูกใจว่าซั่นแม่
ค่ะ
มากมาก
สวัสดีค่ะ
ว่าเพิ่นไปไสมาไสแม่เห็นหมดเพิ่นบอกกับพ่อโจเพิ่นแบบใดมีหมดในโทรศัพท์แม่
ค่ะ
ยังว่าแม่เริ่มตั้งแต่เพิ่นน้อยๆพุ่นแต่โรงเรียนพุ่น
ค่ะ ค่ะ
เออขึ้นร้องนำ
แต่ปสอง
บ้านเพิ่นทางพุ่นเนาะทางอุบลเนาะ
แต่ปสอง
มันติดตามติดตามติดตามมาเรื่อยๆแม่เออประวัติเนาะ
แม่น
นี่แม่นอุ๋งอิ๋งบ่ คือแรกคือเป็นผู้ชายเนาะ
คือเด็กน้อยผู้ชาย
มันมากลายเป็นผู้หญิง
คือเด็กน้อยผู้ชายค่ะ
เออ เป็นตัวผู้ชาย
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ตัวลูกเพิ่นน้อยๆ นะ
ค่ะ
เนาะ บัดนี้เพิ่นมากลายเป็นผู้หญิงไง แม่ก็แปลกใจเลย เออ ตัวน้อยเป็นผู้ชาย ว่ะ มาใหญ่มาเป็นผู้หญิงแล้วว่ะ